โอ้ เสียงเครื่องตัดหญ้า เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างใน
เดี๋ยวมาแวะไอ้สวนหลานนะครับ
โอ้ ลืม สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้เรามาแวะเบิ่งสวนญาติ ที่อยู่ใกล้เสาไฟใหญ่ สวนที่เพิ่นเลี้ยงปลา ปลาหมอไว้หลายๆเนาะ บ่ฮู้ว่าปีนี้เพิ่นได้เอาปลามาปล่อยคือเก่าบ่ โอ้ ได้คนมาตึกเบ็ด เดี๋ยวเราจั่งไปสอบถามเพิ่นเนาะว่าได้ปลาบ่ ได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าบ่ กำ เจ้าของที่เพิ่นกำลังตัดหญ้าอยู่เลย สวัสดีค่ะพี่ๆ
ก็ได้ตั้งหน้ามาเดี๋ยว
<laughs>
เกต เกตกล้าออกกล้องบ่เนี่ย
เก็ต
นานมาแล้วเดี๋ยวพี่
อันพี่ๆปีนี้นี่ได้ปล่อยปลาบ่น้อง
อืมบ่บ่ได้ปล่อยครับ ปีนี้บ่ได้ปล่อย
บ่
ยังส่ำเก่าล่ะปล่อยแต่ปีเมื่อกี้
อ๋อ แล้วอันอยู่สวนนี่เลี้ยงหยังบ่
เลี้ยงแต่ไก่ไข่กับเป็ด เป็ดอีเหลียง เป็ดอีเหลียง เป็ดอีเหลียงกับไก่ไข่
อืม
ไก่ไข่สิบตัวกับเป็ดอีเหลียงตัวเดียว
พอได้เก็บเนาะ มันไข่ให้กินแล้วบ่
แม่น แม่นไข่กินซุมื้อครับ
โอ้
เลี้ยงเป็ด
แม่น
เป็ดกับไข่ เป็ดกับไก่
เป็ดกับไก่
อืมแม่นไก่ไข่กับเป็ด
แม่น มีแพลน มีแพลนสิเลี้ยงอิหยังตื่มอีกบ่
น่าสิเอาเป็ดมาลงตื่มสักสิบยี่สิบตัว เป็ดไข่ เป็ดกากีอะ
อ๋อ
เนี่ยมันไข่มันไข่อยู่ใส่
มีกระถางมีล้อยางมัน
อ๋อมันสิไปไข่อยู่ในนั้น
แม่นไข่อยู่ล้อยางเลย
ได้ปล่อยมันออกมาจากคอกบ่
อืมบ่ได้ปล่อยเลย
บ่ค่อยได้ปล่อยปานใด
แม่น ให้แต่น้ำกับอาหารเม็ดมันกับซุมผักซุมหยัง
อ้อ
ใบตำลึงไปจั่งซั้น
มันก็กินเบิด
แม่นกินหมด
อืมปกติ
แฮ่งไข่ดี
ฮะ
แฮ่งไข่ดีได้กินได้กินซุมผักซุมนี้
อืม
ปล่อยคือจั่งมันธรรมชาติแต่เราบ่ได้ปล่อยมันเดะ เราเอาจากธรรมชาติเข้ามาในรั้วมันซื่อซื่อ อืม
มีหนองนี่ก็ดีเดะเนาะ เห็นเขาเจ้าอั่นเลี้ยงแหน แหนนี่เลี้ยงง่ายบ่ เอาให้เป็ดเอาให้ไก่กินเลยเห็นว่ามันตุ้ย
แม่น สั่งมาแล้วแต่บ่ทันมาฮอด ปกติก็เลี้ยงไว้อยู่
เนี่ย
แหน แหนแดง
แหน
แหนแดงเอาไว้ให้ไก่ให้เป็ด ลดต้นทุนอาหารมัน
อืม มันก็คือสิแบบกินแล้วก็ตุ้ยพีดี
แม่น อืม
ปกติมานี่เห็นตัวหมา ตัวหมาไปไสเบิด
หมาหมาเอาไปไว้บ้านแต่มื้อนี้เอามามานำอยู่เลยตัวหนึ่งยังตัวเดียวหมา
ยังตัวเดียวเอ้า
แม่นขายขายไปหมดแล้ว
สองตัวหั้นใดที่มามานี่แต่ละเทื่อเห็นสามตัว
แม่น อืมขายขายไปหมดขายไปสองตัวเหลือตัวเดียว
อ๋อ
เอาไว้เฮ็ดแม่พันธุ์แค่ตัวเดียวพอ
อันนี้ตัวแม่
แม่นตัวตัวแม่
อ๋อ
เอาไว้ขายลูกมัน
มาเทื่อนี้รู้สึกว่าสวนเพิ่นนี่แปลนขึ้นเนาะ
อืม <chuckles> แม่น
สะอาดแบบมันเกลี้ยงหั้นน่ะ ตัดหญ้าตัดหยังหมดแล้ว ได้ปลูกอิหยังตื้มบ่
ปลูกครับผมปลูกผักปลูกผักสวนครัวกำลังพากันเริ่มปลูก
อ๋อ เด้ตัวหมา <laughs> ขออันไปย่างเลาะเบิ่งได้บ่พี่ๆโอเค
โอเคครับผมไปเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่
โอ้ ตัวไก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พุ่นน่ะเป็ดตัวเดียว <laughs> อยู่ท่ามกลางตัวไก่เลย ตัวเป็ด สีขาวๆ ตัวใหญ่เนาะ ไก่ก็ไก่แม่ไข่ เป็ดก็เป็ดแม่ไข่ เพิ่นว่ามัน มันไข่ออกมามันก็ไข่อยู่บ่อนยางตีนรถ คอกไก่ <laughs> นี่
อืมไปไป
โอ้ ขนมัน มันกำลังพัดขนมาจาก เห็นบ่ตัวหมา นี่ ไซบีเรียน
ไซบีเรียน
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเหลือตัวเดียวเนาะ เพราะว่าสองตัวนั้นขายไปแล้ว
โอ้มันแห้งเนี่ย
นี่หมาไซบีเรียน เพิ่นมัดไว้สวน มื้อนี้เอามานำ ปกติอยู่เรือนนำกัน เพิ่นว่าเหลือตัวเดียวเนาะ สองตัวที่เห็นตอนนั้นนี่ขายเรียบร้อย อันนี้ตัวแม่
ไซบีเรียนซื้อซื้อยังกันดิอ่าปาร์ตี้
ปาร์ตี้ เออ เขาก็เคยอันถ่ายตอนปาร์ตี้คลอดลูกอยู่เดะ
อืม
ตอนนั้น
สวย
ปาร์ตี้
มาดูไร่นาสวนผสม
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ ไรนา สวนผสม
ดูลู่ทางไว้ว่ามันพอมันเยอะขึ้นเราจะมาขโมยอะไรได้มั่ง
ผักบง <laughs> บ่แม่นเดะบ่
ผักบุ้ง
บ่รู้
ไม่รู้เหมือนกันมันยังเล็กอยู่
มันต้นน้อยอยู่ มาเบิ่งตรงนี้ ผักกาด แม่นบ่ แม่นแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ผักกาด ผักกาด
นะ
ผักกาด
ผักกาด
อ่ะถามมึงไหม
อันนี้
อันนี้
ฝรั่ง
มะเขียบ เออบ่
มะแมนมักซิดา
สีดา สีดาสามต้นเลย
เอ้ยอันนี้มันเหมือนในต้นว่านเลยเนาะว่าน
ขมิ้นบ่
เฮ้ยขมิ้นไม่สูงขนาดนี้แต่ใบมันก็คล้ายๆอยู่
แต่ลำต้นมันก็คืออยู่เลย
ต้น มันลำต้นคล้ายอันนี้
อ่า
มะเขือ
โอ้
มะเขือ
เจ้าคือเบิ่งออก
ก็ใบมันนั่นแหละแต่ตัวนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้ มะถั่ว <laughs> อันนี้น่าจะเป็นเครือเป็นเครือขึ้น
อยู่นิ่งๆนะปาร์ตี้ อืม
นิ่งอยู่แล้วครับผม
มะนาวหรือมะนาวไหมนะ
อืม คือเนาะ
เออ โอ้ ดินแบบอุดมอุดมสมบูรณ์เนาะ
อืม แต่บ่รู้ว่าเพิ่นได้เอาหยังมาปลูกหรือบ่
นี่มันต้อง มันต้องบำรุงใส่ปุ๋ยมั่งพวกนี้ อาจเดินดูนู่นนะ ทำนี้มัน ไม่มีเพื่อนละ โอ้เอารถมาไถบ้างเนี่ย เนี่ยรถไถอืม
บ่ สงสัยเพิ่นเอารถมาไถ แปลนหญ้าแบบ นอนหมดเลย
นี่แหละมันก็ทำได้ช่วงหน้าแล้งนี่แหละนะ
ต้นกล้วย
เพราะว่าเดี๋ยว หน้าฝนตรงนี้นะน้ำก็ท่วม
อันนี้หมากตะกบบ่
ต้นตะกบ
เออ น่าจะแม่น เออ แม่นแหละหมากตะกบ
อันนี้กล้วยอะไรมัน
นี่เจ้าของเพิ่นก็อยู่หั้น อ้อ อ๋อ
เฮ้ย
ไปแล้ว
เฮ้ยปาร์ตี้ขอไปหน่อย
มาตี้
เจ๊ถามเนี่ยบ่หันกล้องดอก
เกถามแน่อันปลูกอีหยังอันต้นอ่อนอยู่หั่นน่ะ
เก็ดกับบ้านเราเก็ดบ้างหัวอะไรก็จำได้
ไอ้เป็นผักกาด
อันนี้ผักกาดดอกผักกาดดอกผักกาดขาว
ผักกาดดอก กาดขาว
แล้วก็ผัก ผักกาดกวางตุ้งบ่ยัง
อืม
กาดซุปนี่ก็สิเป็นสลัด
อ๋อ สุดละ
ในอันมีหยังก็ในอันม่นๆหั้นน่ะเพิ่นเอิ้นว่าหยัง
ผัก ทอบ่
อืม
อันผักชี
ผัก
ผักชีผักอันนั้นตัวนั้น
ผักชีลาว
จ้ะเออผักชีลาว
ผักชีลาว
ที่กับวานหมัวถามใหญ่จะเบิ่งออก
ประมาณนี้แหละ
อืม ก็ประมาณนี้ ก็หมดแล้ว <laughs> โอ้ มะนาวขึ้นดกดีเนาะมะนาว
จะไปซื้อกินได้เทื่อเด้
เบิ่งมะนาว หือ
จะไปซื้อกินได้เทื่อแล้วเก็บได้อยู่สวนต้นแค่นี้แหละ
อืม
ข้านเก็บกินนะ
น้ำหลายบ่
แต่ลาย
มะนาวน้ำหลายได้เพิ่นว่า นี่ทางนั้น ทางรูปนี้ก็หลาย มันคือสิขึ้นให้กินตลอดปีเนาะ
เนี่ยมันออกมาอีกแล้วถ้าถ้าเก็บมันก็ออกเลยคือคำหลักขึ้นมาหน่อยมันเทิงๆ
อืม
มันคือดกแท้ตอนเอามาปลูกนี่เอามาปลูกตอนส่ำใด
ก็ตัวหน่อยๆคือเอาสื่อน้ำนั่นมาเลยไหมไปซื้อมาจากอัน
บ่
หนาไข่ น่าจะดินดีล่ะใส่ปุ๋ยขี้ไก่บ่บ่บ่เข้า
อืม
ใหญ่ก็งาม
มีต้นมะขี้หูดบ่นี่
กูดบ่
มะขี้หูด
มันคือประกูด
มะกรูดนั่นแหละ
เออมะกรูด <laughs> ถูกแล้ว
แต่ก็เพิ่งปลูกไหมปลูกไปสองสามรอบแล้วมันก็ติดเนื้อน้ำมันท่วม
อืม
เพิ่งเอาลงไหม
กล้วยยังนี่
บ่รู้จักซื้อกล้วย
<laughs> กล้วย หัวสิงไค หัวสิงไค หัวสิงไค
มาปิดคลิป
มาปิดคลิป จะว่ายังไงดีคะ สำหรับคลิปนี้น้องก็พาพี่ๆมาผ่อนคลายภาพบรรยากาศที่บ้านสวนของญาติเพิ่น ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ถ้ามีกระต๊อบน้อยที่แบบนั่งมอง <laughs> หนองน้ำนี่จะดีมากเลย แต่ว่าอันนี้แบบ ก็น้องก็ขอปิดคลิปกับภาพบรรยากาศบ้านสวนของญาตินะคะ ที่นี่อุดรธานี <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ ปิดปิด